สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง noi-wi wilawan นะคะ ก็จะมาสาธิตการแกะสลักแตงโมลายดอกกุหลาบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะปักมีดลงไปให้ตรงตั้งตรงนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเลื่อนมีดจนวงกลมมาบรรจบกันนะคะ มีดนี้สังเกตนะคะ มีดจะตั้งตรง จนวงกลมนั้นมาบรรจบกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะเป็นวงกลม พอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ เพื่อนๆก็มาคว้านออกโดยนอนมีด ให้มีดนั้นเอียง 45 องศานะคะ ปลายของมีดให้ชิดกับเส้นนี้พอดีนะคะ ความกว้างส่วนนี้ให้เข้ามาอยู่ที่ประมาณสักประมาณ2 มิลนะคะ เพื่อนก็เห็นนะคะตรงนี้ก็คว้านออกจนบรรจบมาถึงจุดแรกนะคะ ตรงไหนที่ไม่กลมนะคะ เพื่อนๆก็คว้านออกให้กลม พอได้แบบนี้นะคะ เราจะทำกลีบประมาณ5กลีบ โดยเราก็ลองกะคร่าวๆดูนะคะ1นี่1กลีบ2กลีบ3กลีบ4กลีบ5กลีบ ดังนั้นความกว้างของกลีบก็จะประมาณนี้นะคะ ให้กะก่อน ก็ตรงโคนเนี่ย ตรงโคนก็คือลงให้มีดเอียงขึ้น เอียงเข้าไปข้างในนิดนึงนะคะ ถ้าเราเอียงแบบนี้มันจะหลุดเนื้อจะหลุดออก จะเป็นการคว้านนะคะ เราทำแบบนี้ไปนะคะได้แบบนี้เสร็จนะคะ ไม่หลุดนะคะ เราก็จะคว้านส่วนนี้ออก ส่วนนี้เราจะคว้านออก พอคว้านเสร็จนะคะ เราก็จะลบเหลี่ยมตรงนี้เข้ามาส่วนนี้สักประมาณ2 ถึง 3 มิล ก็คว้านออก ลบเหลี่ยมเสร็จเราก็จะขยับเข้ามาเกือบกลางนะคะ แต่ไม่ถึงกึ่งกลาง เราก็จะทำกลีบที่มีขนาดเท่าเดิมโดยประมาณนะคะใกล้เคียงอันเดิม เราก็พอทำเสร็จนะคะ เราก็จะคว้านออก คว้านออกแบบนี้นะคะ มองเห็นนะคะ ดิฉันตั้งกล้องอยู่หน้าตัวเองนะตอนนี้ ก็จะแกะลำบากนิดนึงพอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะลบเหลี่ยม ลบเหลี่ยมเสร็จตรงนี้เกือบมาถึงครึ่งนึง แต่ไม่ถึงครึ่งนะคะ เราก็จะทำกลีบโค้งๆแบบนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คว้านออก ตอนคว้านนี่จะนอนมีดนะคะพอได้แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นก็จะลบเหลี่ยม รู้สึกเหมือนมีดไม่ค่อยคม แล้วก็เราก็จะทำกลีบที่4ก็เหลือเนื้อที่ไว้ให้กลีบ แล้วก็คว้านออกนะคะ ก็เหลือเนื้อที่ไว้ให้กลีบสุดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลบเหลี่ยม พอลบเหลี่ยมเสร็จนะคะ เราก็จะทำกลีบสุดท้าย ก็จะมาถึงตรงกลีบแรก แล้วเราก็คว้านออกนะคะ พอถึงตรงนี้เสร็จนะคะเราก็จะลบเหลี่ยมมุมนี้ ลบเหลี่ยมมุมนี้เสร็จนะคะ ทีนี้กลีบในชั้นสอง เราจะทำให้มีขนาดที่ต่ำลงไป นะคะโดยสับบางส่วนนี้กลีบเขาก็จะเล็กลงนะคะก็ประมาณเกือบครึ่งประมาณเกือบครึ่งนะคะ ใส่กลีบเข้าไปให้ต่ำลงจากสีขาว เมื่อกี้นะคะแล้วก็นอนมีดแล้วเอียง15 องศานะคะคว้านออก พอถึงตรงนี้ก็ทำกลีบเสร็จก็ต้องลบเหลี่ยมนะคะ เป็นสเต็ป ลบเหลี่ยมเสร็จนะคะเราก็จะกลีบครึ่งหนึ่ง อย่าให้โดนตรงสีขาวแต่มันจะสูงนะคะตรงนี้มันก็จะเริ่มต่ำลง ทำกลีบ แล้วก็คว้านออก พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะลบเหลี่ยม พอลบเหลี่ยมเสร็จ เราก็จะทำกลีบจะอยู่ครึ่งหนึ่งของกลีบชั้นตัวที่สองนี่นะคะ แล้วเราก็คว้านออก พอได้แบบนี้เราก็จะลบเหลี่ยม มุมนี้นะคะ กลีบต่อมาก็อยู่ครึ่งกึ่งกลางของกลีบที่สาม มาหากับกลีบตัวชั้นนอก แล้วเราก็คว้านออกนะคะ ก็จะต่ำลงแล้วก็คว้าน ลบเหลี่ยมนะคะ ลบเหลี่ยมมุมนี้ออก พอลบเหลี่ยมเสร็จก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของกลีบส่วนนี้ก็จะต่ำลงอยู่นะคะแล้วก็คว้านออก พอเสร็จส่วนนี้ก็จะ ลบเหลี่ยมมุมนี้นะคะ ลบเหลี่ยมเสร็จ ก็จะทำกลีบครึ่งหนึ่งของกลีบตัวแรกที่เราทำตัวเมื่อกี้นะคะแล้วเราก็คว้านออก ไปเรื่อยๆนะคะ จนมันไปไม่ได้แล้วก็ลบเหลี่ยม แล้วก็ทำกลีบ ทำกลีบเสร็จก็ คว้าน คว้านเสร็จก็ลบเหลี่ยมมุมนี้นะคะ นิดนึงก็เอานะคะ แล้วก็ทำกลีบ สับเข้าไปข้างในให้เล็ก ไม่รู้มองเห็นไหมนะคะเพราะว่าดิฉันมาแกะตอนช่วงเย็น แล้วเราก็ลบเหลี่ยม น้อยๆเราก็จิ้มออกมานะคะ แล้วเราก็ทำกลีบ ทำกลีบเสร็จเราก็คว้าน คว้านออก ตัวนี้ก็ ลบเหลี่ยม ลบเหลี่ยมก็ทำกลีบ แล้วก็คว้านออก พอได้แบบนี้ก็ ลบเหลี่ยมนะคะ ลบเหลี่ยมเสร็จก็ทำกลีบ ตรงนี้ก็สามารถที่จะตัดออกได้เลยนะคะ เนี่ยก็จะได้ออกมานะคะ เป็น ส่วนของ กุหลาบนะคะ ทีนี้กลีบด้านนอก ก็จะคว้านส่วนนี้ตรงสับหว่างนะคะโดยประมาณ ก็คือโค้งไม่เยอะ อาจจะทำซ้ำแบบนี้อีกหนึ่งครั้งให้มีมิตินะคะ ดิฉันก็ไม่ค่อยถนัดกุหลาบนะคะ แล้วก็ทำกลีบมาครึ่งนึงส่งปลายมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่งปลายมานิดนึง บางคนเขาก็ไม่ส่งปลายนะคะ ดิฉันก็ทำแบบที่ตัวเองถนัดนะคะ ไม่รู้จะออกมาเป็นกุหลาบหรือเป็นดอกไม้อย่างอื่น พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของกลีบที่2อยู่ประมาณนี้ นะคะ แต่เราก็จะลบเหลี่ยมมุมนี้ก่อนนิดนึง เอานิดนึงนะคะ ความกว้างของกลีบพยายามไม่เท่ากัน ก็โค้งส่วนนี้นะคะ โค้งกลีบ ซ้ำเป็น2ร่องก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ ตรงนี้ซ้อนอยู่ข้างล่างเข้ามาสักประมาณ2มิล แล้วก็โค้งกลีบออกมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ขวาน ถ้าเราทำแล้วมันดูแข็งเนี่ยเราอาจจะมีดของเราเฉือนส่วนนี้ออกนิดนึงก็ได้นะคะได้กลีบนี้ไปเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาลบเหลี่ยมมุมนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราตำแหน่งประมาณนี้นะคะเราก็จะ ทำโค้งมา โค้งเล็กส่วนนี้นะคะ2ส่วน เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นกลีบนอก แต่ไปนิดหน่อยนะคะ มันจะมีกลีบที่หลายช่องเขาทำสวยนะคะกลีบนอกที่ฉันไม่ค่อยถนัดก็สามารถไปดู จากช่องอื่นประกอบนะคะเราก็ประยุกต์เป็นของตัวเอง เราได้ส่วนนี้ไปกลีบต่อมา นะคะเราก็จะลบเหลี่ยมมุมนี้นิดนึง นะคะ ก็จะเป็นส่วนของกลีบ ส่วนเว้าของกลีบนะคะโค้งเข้าไป ส่วนเสริมนิดนึงนะคะตัวนี้เป็นสูตรมั่ว <laughs> สูตรพิเศษ แล้วก็โค้งมา ถึงตรงนี้ส่งไปนิดหน่อยนะคะตรงนี้จะเลยส่วนนี้เข้ามาประมาณสัก2 มิลโดยประมาณ ส่งไปออกนะคะแล้วเราก็ขวาน การขวานก็คือการนอนมีดให้ได้ประมาณเอียงนั่นแหละค่ะ45 องศา กลีบสุดท้ายนะคะ เราก็จะมุมนี้ลบเหลี่ยม แล้วก็จะขวาน ส่วนนี้ออก แล้วก็ ส่วนนี้ก็ ถ้าคนที่เขาคล่องเขาจะทำตวัดมีดครั้งเดียวนะคะเป็นปึ๊ดๆอย่างนี้นะดิฉันไม่ถนัด คือดิฉันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกุหลาบเท่าไหร่นะ แต่ก็อยากถ่ายไว้นะถ่ายไปดู ทำกลีบนอกแล้วก็ขวานตอนขวานนี่ก็จะนอนมีดนิดนึงแล้วก็นี่นะคะ เป็นกุหลาบไหมคะนี่ พอได้ไหมคะ พอเราได้แบบนี้ก็จะชั้นอีกชั้นต่อมานะคะ ตรงนี้เราก็จะแบบนี้เลยนะคะโค้งๆเป็น กลมๆอะไรเขาเรียกหยักๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยนะฉันมั่วนะคะแล้วก็ตวัดแบบนี้ ไม่รู้กุหลาบสายพันธุ์ไหนนะคะ แล้วตัวที่สองชั้นนี้ดิฉัน ไม่ซ้อนนะคะ ไม่เอาความซ้อนตรงนี้เราก็จะปึ๊บมาตรงกลางแล้วก็นี่ลงมาแบบนี้ แต่จะนอนมีดนะคะถ้าไม่เอียงนะถ้าไม่เอียงมันจะไม่หลุด เสร็จแล้วเราก็จะทำกลีบ ให้ชิดกันบางคนเขาก็เอามาอะไรนะเขาเรียกซ้อนกัน เดี๋ยวเอาซ้อนนิดนึงนะนี่เปลี่ยนใจไปมา ที่สะดุดเนี่ยคือมันถึงเมล็ดมันนะคะมันก็เลยเป็น สะดุดอย่างบอกไม่ถูก พอชั้นนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ นอนมีดแล้วก็ เอียงมีดแล้วก็ทำแบบนี้นะคะเป็นโค้งๆก็เอาส่วนนี้มาเกินมาสักนิดนึง แล้วก็ควานออก พอส่วนนี้เสร็จนะคะเราก็ จะ ส่วนนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นอนมีดแล้วก็ รู้สึกกุหลาบเราจะหน้าตาแปลกๆ งั้นดูตัวข้างในแล้วกันนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เสร็จออกมาเป็นดอกกุหลาบนะคะ ทำทุกทีก็ยังไม่ค่อยสวยนะคะกุหลาบของดิฉันต้องขออภัยด้วยนะคะ เราก็ทำใบใส่เข้าไป อยากได้ใบแบบไหนวาดไปเลยนะคะ แล้วตรงนี้ลงมีดให้ตั้งตรงตรงนี้เอียง45องศา เอาออกนะคะแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันเอียง45องศา เดี๋ยวจะพาทำ ใบแบบนี้นะคะ มีแกน ตรงนี้ตั้งมีดให้ตรงตัวนี้ก็ควานออกนะคะ ด้านนี้เช่นกันนะคะควานออก ควานออกเสร็จ กลีบนี้นะคะเอียงลง ตัวนี้ก็เอียงขึ้นไป ก็จะหลุดออกนะคะ โอ้แมงวัน ตัวนี้ด้านนี้นะคะเอียงแบบนี้ ได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็จะเซาะด้านข้าง มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะแสงไม่ได้ ก็เป็นอันสำเร็จนะคะ ลายดอกกุหลาบของเรา ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ